สรังเฮ คุณมิถุน แม่มุสลามาแล้วค่ะ EP 88 ชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะ ผู้ที่เกิด 21 พฤษภาถึง 20 มิถุนาเรามาเช็คพลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวลัคนาราศีมิถุน ในช่วงหลุมมีนา 65 กันดีกว่าว่า พลังงานความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นยังไงบ้างนะ ใบแรกเป็นตัวแทนของชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะ ใบแรก ว้าว 9 เหรียญ ตัวแทนของคุณดูดีมากเลยอะ ทรงพลังงานคือมีตังอะเนาะ รถ อันเนี้ย แค่เห็นก็ฟินละนะคะ 9 เหรียญก็คือเช่น หน้าที่การงานดีนะคะ ค่อนข้างจะเป็นไปในทิศทางที่ต้องการนะคะ หรือยังไม่ตกงานอย่างน้อยยังมีเงินเดือนละละนะ หรือธุรกิจกำลัง ฟื้นตัวก็ได้นะคะ Temperance มีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างนะในเรื่องของความสัมพันธ์หรือเปล่านะคะ ขยายพลังงานถามจากจักรวาลต่อนะสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนที่มีคนคุยนะ นี่ไง7ถ้วยแสดงว่าอะไร คุณมิถุนน่ะบางคนอาจจะเขาเรียกว่าโสดมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ แล้วเพิ่งจะเริ่มมีใครบางคนเข้ามาเป็น option ใหม่ๆนะคะ หรือมี option ใหม่ๆ จากการที่คุยกับใครบางคนแล้ว คนที่คุณมิถุนคุยนั่นแหละที่ไปมี option ใหม่ก็ได้นะคะ5ดาบ มีการเปลี่ยนแปลงเพราะว่าคนที่คุณมิถุนดิวอยู่อาจจะไปมี option ใหม่ๆแล้วคุณมิถุนจับได้ก็ได้นะคะ The Magician ส่องเก่งสืบเก่งนะแล้วก็อาจจะเป็นลักษณะของมือที่3เนี่ยเข้ามาจากงานหรือธุรกิจนะคะ Ace of Pentacles 1เหรียญ งานหรือธุรกิจนำพามือที่3เข้ามาหรือคุณมิถุนน่ะเจอคนคนนี้นะคะจากธุรกิจหรืองานก็ได้แล้วก็ อาจจะไม่มีความชัดเจนในความสัมพันธ์เลยนะคะ7เหรียญ คุยกันแล้วเขาก็อาจจะหายไปนะคะแบบไม่มีเหตุผลนะคะแต่จริงๆอ่ะการหายไปเนี่ยแสดงว่าอะไรแสดงว่ามันชัดเจนอยู่แล้วว่าเขาไม่อยากจะคุยกับเราต่อนะคะ หรือคุณมิถุนอาจจะเป็นคนที่ทำพลังงานอย่างนี้ กับคนที่คุณมิถุนดิวอยู่ก็ได้ สองไม้เท้าเป็นลักษณะของการคบซ้อนคุยซ้อนนะคะมีมากกว่า1คนคุยมากกว่า1คนนะคะนี่ไง High Priestess มีใครบางคนตกเป็นคนในเงามืดนะถ้าคุณมิถุนไม่ตกซะเองก็คนที่คุณมิถุนดิวอยู่เนี่ย มี ซ่อนใครบางคนไว้นะคะ คนที่ใช่จะไม่เหนื่อยไม่ต้องพยายามนะเขาจะต้องมาในเวลาที่ใช่เท่านั้นนะเอาล่ะขยายพลังงานต่อนะคะ เกิดอะไรขึ้นกับชาวลัคนาราศีมิถุนนะ Nine of Arrows 9ธนูก็เหมือน9ดาบนะคะ น้ำตาเช็ดหัวเข่าพอสมควรนะ ว้าว ใบนี้ก็คือ3ดาบนะคะน้ำตาเช็ดหัวเข่าจริงๆนะคะแสดงว่าโป๊ะ7ถ้วย โป๊ะ ว่าเขาแอบไปบริหารเสน่ห์ โป๊ะว่ามีมือที่3เข้ามาแล้วนะคะ Princess of Arrows มีความเด็ดขาด เช่น มีปากเสียงนะคะ เรื่องมือที่3ขยายพลังงานต่อนะคะคุณมิถุนน่าจะกำลังเจออะไรที่ค่อนข้างที่จะต้องตัดสินใจหรือว่ากำลังอยู่ใน ภาวะของฝุ่นตลบพอสมควรนะคะใน EP นี้นะ อ้าวจักรวาลบอกให้คุณ love yourself first ให้รักตัวเองจ้ะ จบข่าวเลยแสดงว่าจักรวาลไม่เชียร์คนคนนี้นะ คนที่ไม่ใช่จักรวาลมักจะเหวี่ยงออกไปเสมอนะคะแต่เท่าที่มาปรึกษาแม่มดก็มักจะยื้ออยู่นั่นน่ะนะแล้วก็เหนื่อยนะคะเปิดพลังงานออกมาเนี่ยโอ้เหนื่อยจังนะคะ อ้าวจักรวาลบอกให้คุณ free yourself ด้วยจริงๆอ่ะเขาอาจจะไปสักระยะหนึ่งแล้วแต่คุณมิถุนยังไม่ free yourself เช่นอาจจะรอ หรือว่าอาจจะแบบว่า move on ไม่ได้อ่ะ move on ยังไงดีจะ move on ได้ยังไงอะไรอย่างนี้นะคะ Give your relationship a chance ในบางคนอาจจะมีการกลับมาขอโอกาสนะคะหรือ รอที่จะให้โอกาส รอ ก็เลยยัง move ไม่ได้นะคะ คนที่รักเราจริงเขาจะไม่หายไปไหนนะเขาจะไม่ทิ้งไปนะคะ แล้วเขาก็จะไม่มีคนอื่นด้วยนะคะ สำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนนะแล้วก็ชาวสองนะอยากรู้ว่าเขาจะกลับมาไหมถ้าเขากลับมาแล้วในบางคู่เขามีเจตนาอะไรสิ่งที่เขาพูดจริงไหมนะคะแม่มดบอกพลังงานด้านดาจากรูปเท่านั้นนะไม่ต้องเล่าอะไรเลยแม่จะบอกเองทั้งหมดนะคะทั้งชาวมิถุนและชาวสองนะลองเข้าไปอ่านรีวิวแม่มดดูก่อนนะคะใน EP ที่ผ่านมาหรือจากหลายร้อยรีวิวก็ได้นะแล้วก็ inbox มาในเพจมุสราหรือ Line ID ด้านบนนี้นะคะ แม่ว่าจะถามไพ่ครูให้ด้วยไพ่แม่มดสรานะซึ่งสำหรับนี่แหละที่ทำให้แม่ได้รีวิวดีมากๆแล้วก็เปิดพลังงานได้แม่นยำมากๆนะคะ คือมัน จะพูดยังไงดีอะมันไม่ได้คุยอะไรกันเลยอะมาถึงแม่ก็บอกนะคะใช่ไม่ใช่ก็ คุณมิถุนจะเป็นคนที่รู้เองนะเพราะว่าคุณมิถุนเป็นคนที่เจอกับตัวเองเนาะ เอาล่ะ ประการแรกก็คือว่า ครูบาอาจารย์บอกว่าจริงๆตอนนี้ชาวลัคนาราศีมิถุนเนี่ยค่อนข้างดีในเรื่องของงานค่อนข้างจะวินเกมนะนี่ไง มาทรงพลังงานแบบนี้เลยนะคะ9เหรียญ เพราะนั้น ก็พลังงานไม่ได้เสียมากนะก็อย่างน้อยก็ win เกมแต่ไม่ win love อย่างน้อยยังมี win เกมนะคะ ถ้า win love ก็จะต้อง win เกมอยู่แล้วนะควรจะต้อง win เกมนะคะ ไม่ win love ก็ควรจะต้อง win เกมเพราะนั้นก็คือมีแฟนหรือ ไม่มีก็จะต้องรวยเอาไว้ก่อนยังไงชาวลัคนาราศีมิถุนที่มีคนคุยดูอยู่พลังงานยัง ดูดีมีตังแม่มดว่า โอเคนะเอาล่ะทีนี้เรามาเปิดพลังงานของชาวลัคนาราศีมิถุนที่โสดนะคะผู้ที่เกิด 21 พฤษภาถึง 20 มิถุนายนในช่วงลูปครึ่งไม่ใช่ครึ่งมีนานี้นะคะว่าจะเป็นยังไงบ้างนะมีนา65นะใบแรกอันน่ะ8ถ้วย คุณมิถุนที่โสดหันหลังให้กับความสัมพันธ์นะ ก็ไม่แปลกถ้าความสัมพันธ์นั้นมันมีมากกว่า2คนนะคะ King of Swords คุณกับเขาต้องมีปัญหาปากเสียงกันนะคะ ใน ก่อนหน้านี้ก่อนที่จะต่างคนต่างเทหรือว่าโดนเทก็ได้ Judgment คุณมิถุนที่โสดให้ระวังการกลับมาขอโอกาสของใครบางคนหรืออาจจะรอให้เขากลับมาก็ได้นะคะ High Priestess คุณดูนะพลังงานไม่โกหกนะคะไม่เคยโกหกแม่มดนะ ถ้าใบนี้มาเนี่ยอันตรายแล้วนะคะเพราะว่า มันอยู่ไม่ได้อะนะอยู่ในเงามืดเนี่ย มันไม่สดชื่นนะมันจะหมองนะคะ เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะประกาศให้ใครรู้ได้ Devil ด้วย เป็นความสัมพันธ์ลึกซึ้งปิดบังซ่อนเร้น Friend with Benefit ต้องการแค่ Benefit Wheel of Fortune มีการเปลี่ยนแปลงเรื่องความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขานะคะแล้วเลยทำให้เกิดปัญหาปากเสียงกันนี่ไง2เหรียญมีใครบางคน จับปลาสองมือก็ได้นะคะเอาแค่นี้ดีกว่า แถมให้อีกใบนึงนะคะเป็น The Moon ทรงพลังงานชาวลัคนาราศีมิถุนที่โสดเนี่ยค่อนข้างจะดิ่งพอสมควรนะเพราะคงเจอ อะไรที่เป็นศึกหนักมาก่อนหน้านี้ในแง่ของความสัมพันธ์เช่น dark มากๆตกเป็นคนในเงามืดเจอคนมีเจ้าของนะคะ นะเป็นกุ๊กเป็นกิ๊กเป็นกั๊กหรือว่าแฟนเราคนของเราแอบไปมีกุ๊กกิ๊กกั๊กก็ได้นะคะ จับโป๊ะได้นะ เอาล่ะ ขยายพลังงานต่อ คนที่ใช่จะไม่เหนื่อย ไม่ต้องพยายามแล้วเขาจะต้องมาในเวลาที่ใช่เท่านั้นนะคะ ชาวลัคนาราศีมิถุน Four of Arrows คนที่ไว้ใจสุดท้ายร้ายที่สุดนะคะ แทงข้างหลังกันนะ Power ถ้าคุณไม่แต่งงานกับเขา หรือเป็นแฟนกับเขามานานๆ เขาคงจะเป็นคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วนะคะ หรือมีแฟนอยู่แล้วนะ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ Nine of Coins คุณดูนะ Nine of Coins พลังงานคุณมิถุน แม่บอกแล้วไง win เกม เนี่ย พลังงานมีอยู่จริงนะคะ ทำไม รีวิวแม่มดเนี่ย ถึงว่าไม่ต้องพูดอะไรเลย เพราะว่าแม่มันไม่ต้องพูดพลังงานเขาพูดได้อะ แม่พูดไปก็เหมือนกับ ขี้โม้ แต่พลังงานพูดได้จริงๆนะคะ พลังงานก็เหมือนดูซีรีส์อะนะ เปิดมามันจะเหมือนดูซีรีส์มาเป็นไทม์ไลน์เชียนะคะ นะ เอาล่ะ ขอบคุณสำหรับ 93,000 subscribe ในช่อง YouTube แม่มดSARAHนะคะ ขอบคุณ 10,000 คนที่ติดตามในเพจ ขอบคุณใน TikTok ด้วยนะ แม่ก็ลืมพูด TikTok ใน EP ในราศีอื่น แล้วก็ขอบคุณสำหรับ รีวิวดีๆ หลายร้อยรีวิวนะคะ เกิน 400 แล้วมั้งตอนนี้นะ แล้วก็ขอบคุณ รีวิวดีๆใน EP ที่ผ่านมาด้วยนะคะ Oops Getting to know each other ในที่สุดคุณก็ได้รับรู้ว่าเขาไม่ได้มีคุณคนเดียวนะจ๊ะ หรือในที่สุดก็ได้รับรู้ว่าคุณมิถุนแต่เจ้าชู้แล้วก็คนที่คุณอยู่เขามาหาความจริงเจอนะคะ อาจักรวาลเตือนนะ It is safe for you to love จักรวาลดูไม่เมตตามหานิยมคนนี้เลยนะ แสดงว่าอะไร คนที่ใช่ จะไม่ซับซ้อนนะ Chemistry พูดจาดี อยู่ด้วยแล้วมีความสุข แต่คุณไม่รู้จักเขาจริงๆนะคะ นั่นไม่ใช่ตัวตนจริงๆ เพราะว่าคนที่มีความสุขจริงๆนะ เขาจะต้องจริงใจ ชัดเจน และมีคุณมิถุน คนเดียว โอเค เอาล่ะ ถ้าได้อ่านรีวิวแม่แล้วก็ค่อย จองคิวมาใน inbox หรือเพจแม่มดSARAHนะคะ พลังงานทั้งหมดที่เปิดขึ้นมา จะถูกเปิดด้วยไพ่แม่มดSARAHนะคะ เวลาที่มาปรึกษาเป็นการส่วนตัวเพราะว่า สำรับนี้เนี่ยจะเปิดด้าน dark ได้ดีมากๆเลยนะ แล้วก็เป็นสำรับที่ทำให้แม่ได้รีวิวดี และขมังเวทมากๆ เพราะว่าไม่ต้องพูดอะไรเลย แม่จะเป็นคนที่เล่าเรื่องคุณมิถุน ให้คุณมิถุนฟังเองนะคะ เพราะมันซ้อนเลยแหละแล้วคุณก็ปวดใจอ่ะ ครูบาอาจารย์บอกซ้อนแล้วปวดใจเนาะ ไม่มีซ้อนไหนที่ไม่ปวดใจนะจ๊ะต่อให้คนที่เขาเจ้าชู้เขาก็ปวดใจเพราะอะไรสลับ รางยังไง หรือ ทะเลาะกันแล้วก็ ไม่รู้จะเลือกใครก็ได้นะคะคนเจ้าชู้นี่ไม่ใช่ไม่มีความทุกข์นะมีมากกว่าคนที่จริงจังหรือว่าจริงใจอีกเพราะว่าเขาจะไม่สามารถที่จะออกจากพลังงานแบบนั้นได้เลยทั้งชีวิตนะบางคนนะแต่บางคนเขาก็เลิกได้นะเพราะว่าเขาเหนื่อยนะ <laughs> เอาล่ะแต่ความเจ้าชู้ไม่ใช่หวัดนะมันรักษายากนะจ๊ะ ก็เป็นว่าเจอคนที่คบซ้อนกันละกันแม่ก็พูดง่ายๆอย่างนี้ละกันนะคะยังไงเรามาเจอกัน EP หน้านะซารังเฮคุณมิถุนบรุย